สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคน เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ 3ถ้วย 5 เหรียญ คิงดาบ อัศวินดาบนะคะ ด้านของการเงินนะคะ วันนี้รายจ่ายเยอะ บางคนมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยนะคะ มักจะหมดไปกับกินทานอาหารนอกบ้านนะคะ มักจะหมดไปกับคนรักคนในครอบครัวนะคะหรือบางคนก็มีโอกาสไปร่วมงานเลี้ยงเฉลิมฉลองนะคะ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าปกป้องคนในครอบครัวนะคะ ดูแลนะคะ บุตรหลานบริวารคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะนะตัวเองไม่มีไม่เป็นไรนะคะ แต่ขอให้คนในครอบครัวไม่อดอยากนะคะ คนวันอาทิตย์จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะคะ ด้านของการงานนะคะ เป็นคนที่ มุ่งมั่นนะคะนะช่วงนี้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ การงานพร้อมลุยพร้อมสู้เดินหน้านะคะ งานทางด้านหน่วยงานราชการช่วงนี้ค่อนข้างเด่นนะคะ หรือว่ามักจะโดนคำสั่งแบบ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แบบเร่งรีบนะคะ บางคนรีบไปรีบกลับ หรือบางคนอาจจะทำงานที่แข่งกับเวลาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ วันนี้อาจจะโดนเพ่งเล็งบ้างนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ก็มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ พักผ่อนร่วมกันนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 3500 นะคะ 3500 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะสเตรนนะคะ วันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะบางคนอาจจะเขาเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะในเรื่องของการงานนะคะงานหนักงานเหนื่อยคนวันจันทร์ไม่กลัวนะคะช่วงนี้ขอให้มีงานเถอะทำได้หมดนะคะเคลียร์ได้ทุกอย่างนะคะแก้ไขสิ่งต่างๆนะคะทำได้ดีเขาเรียกว่าเป็นคนแกร่งนะคะถึกอึดอดทนนะคะในเรื่องของการงานผู้หญิงแกร่งผู้ชายแกร่งนะคะ หนึ่งดาบมุ่งมั่นนะคะต้องได้ต้องสำเร็จนะคะนะเขาเรียกว่าการงานนะคะจะต้องทำให้ได้จะต้องทำให้สำเร็จนะคะช่วงนี้นะคะ ด้านของการงานนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ทุกอย่างนะคะเขาเรียกว่าสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำนะคะบางคนนะคะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะใครคิดอยากจะเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนช่วงนี้นะคะ ประสบผลสำเร็จได้นะคะแต่ทุกอย่างนะคะเราคิดอย่างเดียวไม่ได้ต้องลงมือทำเท่านั้นนะคะแล้วความสำเร็จมันก็รออยู่นะคะมัวแต่คิดอยากเดินทางอยากเดินทางแต่เราไม่ไปสักทีมันก็ไม่ได้นะคะนะความสำเร็จมันก็รออยู่นะคะ The Lover นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากด้วยช่วงนี้นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ด้วยคำพูดของเราด้วยนะคะ9เหรียญการเงินดีมากค่ะใครรอคอยการเงินอยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีมีโอกาสเป็นเงินเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะหรือใครบางคนนะคะที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารช่วงนี้จะได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จนะคะวันนี้การงาน ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะแต่คุณผู้หญิงอาจจะมีบ้างนะคะค่อนข้างจะแข็งแข็งหรือว่าข่มคนรัก พูดจาไม่ค่อยจะหวานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเราก็ลดลงมาหน่อยนะคะส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะบางคนนะคะจะโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะการเงินเสียมากกว่านะคะแต่ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะบางคนอาจจะเพิ่งเจอก็ได้บางคนอยู่ในห้วงของความรักนะคะเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งจะปิ๊งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข8169นะคะ8169ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันอังคาร5ถ้วยนะคะกังวลใจกับ บางสิ่งบางอย่างนะคะช่วงนี้นะคะนะเขาเรียกว่าค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะนะคะนะเครียดเรื่องของความรักหรือเปล่านะคะเดวิล5ถ้วยนะคะน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะหวาดระแวงคนรักคู่ครองนะคะกลัวคนรักคู่ครองแอบนอกใจไปมีคนโน้นคนนี้นะคะโดยเฉพาะใครที่บางคู่นะคะอยู่กันคนละที่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนะก็ไม่ค่อยไว้อกไว้ใจคนรักคู่ครองนะคะน้อยอกน้อยใจบางคนเจอหน้ากันก็ชอบกระทบกระแทกแดกดันได้ด้วยเหมือนกันนะคะรวมทั้งช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ ให้ระวังอาจจะมีคนเข้ามาหลอกมาลวงเราได้ด้วยนะคะนะจะมาในรูปแบบไหนก็ต้องระวังนะคะในรูปแบบ มาทางออนไลน์ก็ต้องระวังต้องรอบคอบนะคะนะมักจะมาในรูปแบบออนไลน์ได้ด้วยนะคะบอกว่ารักเราบอกว่าชอบเราอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะพวกเดวิลนะคะมีเจ้าของแล้วก็บอกเราว่าเป็นโสดนะคะหรือจะมาหลอกมาลวงเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะพูดคุยเรื่องของการเงินหยิบยืมการเงินนะคะก็ต้องระวังก็ต้องรอบคอบนะคะ4ดาบนะคะรอเวลารอจังหวะรอบางสิ่งบางอย่างนะคะช่วงนี้นะคะด้านของการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้ได้หรืออยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะใครที่หยิบยืมการเงินนอกระบบหนี้นอกระบบช่วงนี้อาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบจาก ดอกที่มันมาก เกินความเป็นจริงก็ได้นะคะนะหรือว่าเขาเรียกว่า จะมาในรูปแบบ ไหนเราก็ต้องไม่ประมาทนะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานได้ด้วยนะคะนะบางคนกังวลใจในเรื่องของบุตรหลานบริวารการเรียนการศึกษาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะช่วงนี้ของคนวันอังคารนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะหรือว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่า ระบบสืบพันธุ์นะคะนะก็มีเวลาก็ไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะส่วนทางด้านของ การเงินนะคะช่วงนี้นะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะบางคนนะคะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายหมอนัดหรือเปล่านะคะอยู่ในช่วงของหมอนัดรอคอยการผ่าตัดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะความกังวลใจมันก็อาจจะมีได้นะคะหรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับฟันนะคะถอนฟันอุดฟันปวดฟันนะคะนะเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ ช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรได้กลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์ได้นะคะเครียดนะคะก็อยากริ้งอยากดื่มก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะนะก็ต้องเขาเรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามาบอกรักมารักมาชอบก็ต้องดูนะคะอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วแล้วก็มาบอกเราว่าเป็นโสด ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5540นะคะ5540 คนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไร คนวันพุธสองไม้เท้านะคะคนวันพุธช่วงนี้นะคะ มองการไกลนะคะบางคนก็เรียกว่ามองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้านะคะนะบางคนคิดอยากเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีได้นะคะนะแต่ทุกอย่างก็บอกว่าสองไม้เท้าก็ต้องมีคนช่วยเหลือนะคะอาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการทำวีซ่าหรือสิ่งต่างๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะ งานทางด้านออนไลน์โซเชียลนะคะสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศช่วงนี้นะคะยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะสี่ถ้วยนะคะไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจกับบางสิ่งบางอย่างวันนี้เผื่อใจบ้างกับสิ่งที่เราได้วางแผนไว้นะคะอย่าไปเร่งนะคะอย่าไปเร่งกับเวลาอย่าไปเร่งกับสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะเขาเรียกว่าความไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้อาจจะต้องมีคนช่วยเหลือนะคะมีคู่หูมีที่ปรึกษาหรือว่ามีบัดดี้นะคะสี่ไม้เท้านะคะการงานนะคะมีโอกาสที่จะ ได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่ามีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีมาให้นะคะณธุรกิจส่วนตัวนะคะยังแจมตลาดได้อยู่ยังมีลูกค้าเก่าๆนะคะยังมีลูกค้าประจำนะคะยังให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะช่วงนี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็กินเยอะด้วยนะคะคนวันพุธนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะยังมีเรียกว่ายังมีคนช่วยเหลือนะคะบางคนมีคนในครอบครัวคุณภรรยาคุณสามีนะคะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองก็มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะพักผ่อนร่วมกันคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเจอกันทางออนไลน์หรือว่าโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข2441นะคะ2441นะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะใครหลายๆคนเขาเรียกว่ารอบคอบกับการใช้ชีวิตที่มากขึ้นหรือว่าปลงกับชีวิตได้ด้วยนะคะน่าจะทำอะไรนะคะก็เรียกว่ามีสติที่มากขึ้นนะคะใจเย็นมากขึ้นนะคะ อดีตอาจจะสอนอะไรมามากมายทำให้เรารู้จักการปลงกับการใช้ชีวิตได้ด้วยนะคะช่วงนี้นะคะไม่ว่าเราจะเครียดเรื่องสิ่งใดนะคะดวงของเรากำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะนะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลยกฟ้องนะคะนะเขาเรียกว่า judgment นะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะเราทุกข์ใจกังวลใจสิ่งใดนะคะเราก็จะหลุดพ้นนะคะคดีความสิ้นสุดลงได้นะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราต้องโดนลงโทษอย่างแน่นอนนะคะเพราะตัดสินจากบุญและก็กรรมตัดสินจากความยุติธรรมที่สุดนะคะหนึ่งไม้เท้ามีโอกาสได้งานแบบกระทันหันนะคะใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะแบบเราคาดไม่ถึงได้ด้วยนะคะมีโอกาสเริ่มอะไรใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆ The Death การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะนะเขาเรียกว่าจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งบางคนอาจจะออกจากงานที่ทำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไปได้ที่ใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้เปลี่ยนเก้าอี้ก็ได้นะคะ นะ The Death นะคะช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสก็มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับงานอวมงคลหรือบางคนนะคะอาจจะอยากไปทำบุญนะคะทำบุญลงศพก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Strength นะคะถึกอึดอดทนนะคะนะเป็น ช่วงนี้นะคะอาจจะมีงานใหญ่เข้ามาหรืองานหนักงานเหนื่อยแต่ทุกอย่างเราเคลียร์ได้ด้วยความสามารถนะคะด้วยความรอบคอบนะคะการเงินนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะเงินการเขาเรียกว่าเงิน ยังพอเอาตัวรอดได้อยู่นะคะยังไม่ถึงกับเดือดร้อนนะคะนะเพราะว่าคนวันพฤหัสนะคะเป็นคนรอบคอบนะคะช่วงนี้นะคะละเอียดมากนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะแบบกระทันหันได้นะคะ The Death มีโอกาสเกี่ยวข้องกับฝากท้องฝากครรภ์นะคะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้นะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ เป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้เจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะโชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะจะให้โชคหรือบางคนอาจจะอายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคนะคะส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0138นะคะ0138ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ3เหรียญคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะนะก็ยังมีลูกค้านะคะประจำลูกค้าเก่าๆลูกค้าที่เคยอุดหนุนอยู่ตลอดนะคะยังไม่ห่างหายไปไหนนะคะคำพูดคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะต้องใช้คำพูดให้มีประโยชน์นะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะการเงินจะได้จากคำพูดของเรานะคะนะลูกค้านะคะจะชอบในสิ่งที่เราพูดนะคะนะเราต้อง take care ลูกค้าดีๆนะคะสองดาบนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างบางคนเซ็นสัญญาใหม่ๆด้านของการงานก็ได้รวมทั้งบางคนนะคะมีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่โน้ตบุ๊กใหม่นะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ 9ถ้วยอาหารการกินช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นะคะ10ไม้เท้านะคะภาระเยอะนะคนวันศุกร์นะคะภาระสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมายแต่คนวันศุกร์นะคะเคลียร์ได้นะคะนะเรียกว่าด้านของการงานนะคะยังแจมตลาดได้อยู่งานเยอะงานมากวันนี้นะคะใครที่แบกของหนักยกของหนักต้องระวังนะคะพวกกล้ามเนื้อนะคะห้ามแบกของหนักยกของหนักนะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับแบกของหนักๆยกของหนักๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะความรักนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะพักผ่อนร่วมกันคนโสดนะคะมักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะบางคนเจอกันทางออนไลน์หรือว่าโซเชียลนะคะโชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข3290นะคะ3290นะคะ คนวันเสาร์นะคะสี่เหรียญคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะด้านของการเงินนะคะเรียกว่า รู้จักค่าของการเงินมากขึ้นนะคะบางคนประหยัดมัธยัสถ์นะคะมีความกังวลใจนะคะในเรื่องของการเงินนะคะน่าจะรอดไหมจะไหวไหมนะคะเพราะภาระมันเข้ามาให้เราต้องแบกต้องรับมากมายนะคะนะเขาเรียกว่ามักจะหมดไปกับคนที่เรารักนะคะมักจะหมดไปกับคนที่เราเป็นห่วงช่วงนี้พักผ่อนน้อยด้วยนะคะคนวันเสาร์ตื่นเช้านอนดึกหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานที่เข้ากะดึกก็ได้ด้วยนะคะนะดึกดื่นมืดค่ำนะคะนอนไม่เขาเรียกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ มีดวงเดินทางด้วยนะคะช่วงนี้นะคะบางคนทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะคะด้านของความรักนะคะ มีโอกาสพลัดพรากนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานอยู่กันคนละที่หรือบางคนอยู่บ้านเดียวกันก็ได้นะคะทำงานที่เข้ากะไม่ตรงกันนะคะบางคนน้อยอกน้อยใจหวาดระแวงคนรักคู่ครองได้ด้วยเหมือนกันนะคะยังเป็นความรักที่ตัดกันไม่ได้นะคะเพียงแต่เราเอามาคิดมากเพียงแต่เราเอามาคิดเยอะนะคะส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะบางคนยังโหยหากับอดีตยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะบางคนมีคนรักใหม่ไปแล้วก็ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีใหม่แล้วนะคะแต่ก็ยังคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะสิ่งเก่าๆนะคะทำให้เรารู้สึก มีความทุกข์ในใจได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะส่วนทางด้านของการเงินนะคะนะเราก็เขาเรียกว่ารอบคอบแต่การเงินรายจ่ายมันเยอะนะคะยังไงมันก็ต้องใช้นะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปช่วงนี้ต้องรอบคอบนะคะในเรื่องของการเงินนะคะโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข4 2 8 5นะคะ4285นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ